ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ thirteen Toy Review นะครับ และในวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับผม DX Ankoken Kurayami and Jaku Dragon Wonder Ride Book และ Jao Dragon Wonder Ride Book นะครับ ซึ่งเป็นเอ่อ DX นะครับผมของซีรีส์ Kamen Rider Saber นะครับที่ออกมากำลังฉายอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมผมเพิ่งได้มานะครับผมเพิ่งเป็นแพ็กเกจนะครับผมที่จะรวมตัว Wonder Ride Book สองเล่มนะครับผมเข้าด้วยกันนะครับผมเป็นแพ็กเกจเดียวเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นเซตใหญ่นะครับผมของ Caliber นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมว่าจะมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับในวันนี้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ไปกันเลย ครับนี่จะเป็นแพ็กเกจนะครับผมของเจ้าตัว DX Calibur ชุดใหญ่นะครับผมก็หน้ากล่องก็จะมีตัว Calibur นะครับผมสองฟอร์มเลยนะครับผมอยู่ด้านหน้านะครับผมแล้วก็จะมีตัวเข็มขัดนะครับผมแล้วก็ Wonder Ride Book สองเล่มนะครับผมนี่จะเป็นด้านหน้านะครับผมนี่ให้ดูรอบกล่องก่อนด้านข้างด้านซ้ายนะครับผมจะเป็นชาโอดราก้อนนะครับผมส่วนด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นจาคูดราก้อนนะครับผมตรงนี้นะส่วนด้านหลังนะครับผมนี่ด้านหลังก็จะบอกอุปกรณ์ที่มีมาให้ในกล่องนะครับผมพร้อมวิธีการเล่นนะครับผมเอาละไม่รอช้าได้เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะครับผมนี่นะครับผมพอแกะกล่องมาแล้วนะครับผมก็จะพบหน้าตาของอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับผมก็จะมีตัวใส่เข็มขัดนะครับผมของ Caliber นะครับผมแล้วก็ตัวล็อกเข็มขัดหนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็จะมีสายเข็มขัดนะครับผมหนึ่งคู่แล้วก็จะมีดาบนะครับผมอันโคชินคุรายามินะครับผมนี่รายละเอียดสวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีจาคูดราก้อน Wonder Ride Book นะครับผมซึ่งเป็น Wonder Ride Book ประจำตัวของ Caliber อยู่แล้วนะครับผมในร่างหลักนะครับผมแล้วก็จะมีตัวที่แพ็คมาด้วยในของชุดใหญ่นะครับผมนั่นก็คือจาโอดราก้อนนะครับผม Wonder Ride Book นะครับผมนี่สวยงดงามเลยทีเดียวนะครับผมถ้าไม่รอช้าแล้วเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับ อ่านี่นะครับผมก็คือของทั้งหมดที่มีมาให้ในกล่องของ Kamen Rider Calibur นะครับผมในตัว DX นะครับผมเดี๋ยวเราจะมา ใส่ถ่านเลยนะครับผมตัวดาบนะครับผมการใส่ถ่านก็อยู่ตรงนี้นะครับผม ให้ใช้ของที่มันแหลมๆเลยนะครับผม จิ้มลงไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมา ตรงนี้ล็อกหนึ่ง step นึงนะครับผม จากนั้นก็เอานี้ออกมานะครับผมก็จะมี ใส่ถ่านนะครับผม สาม เอ สามก้อนนะครับผมในตัวนี้นะครับผม อ่าครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเซตตัวอุปกรณ์นะครับผมของ Calibur นะครับผม เดี๋ยวจะมาดูตัวที่ ตัวแรกเลยนะครับผม อันโคเคนคุรายามินะครับผมคือดาบแห่งความมืดนะครับผม ก็เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับผม อ่านี่นะครับเมื่อเปิดมาก็จะมี เสียงนะครับผมเอฟเฟกต์ ตามซีรีส์เลยนะครับผมสำหรับอันโคเคนคุรายามินะครับผม เรามากดเล่นดูนะครับผม อ่านี่ครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ส่วนลูกเล่นแรกนะครับผม ต่อมานะครับผม นะครับผมต่อมาเราจะมาดูที่ จาคูดราก้อนนะครับผมวันเดอร์ไรบุ๊กนะครับผม เจ้าตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น ไรบุ๊กร่างหลักนะครับผมของคาลิเบอร์นะครับผมเรา จะมีฝาฐานตรงนี้นะครับผมก็ถอดออกมานะครับผม อ่านี่นะครับผม ต่อมาก็จะเปิดบุ๊กให้ดูนะครับผม นี่ นะครับผม จะมีประมาณนี้นะครับผมต่อไปเราไปแปลงร่างกันก่อนนะครับผม ลุยกันเลย ครับสำหรับวิธีการแปลงร่างนะครับผมเราก็จะเอา จาคูดราก้อนนะครับผม มาสแกนตรงดาบตรงนี้นะครับผม นี่เห็นไหมจะมีสัญลักษณ์เหมือนกันเลยครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็เอาจาคูดราก้อนนะครับผมเสียบที่ตัวเข็มขัด หลังจากนั้นนะครับผมก็เอา ตัวแง่งตรงนี้นะครับผม ทิ่มลงไปด้านล่างแบบนี้นะครับผม เรียกได้ว่าอลังการเลยใช่ไหมครับผมเหมือนตามซีรีส์เป๊ะๆเลยนะครับผม ต่อมานะผมก็จะเป็นการใช้ท่าไม้ตายนะครับผมของเจ้าตัวคาลิเบอร์นะครับผม ก็จะดึงมีท่าไม้ตายแรกก่อนนะครับผม ก็จะดึง Wonder Red Book นะครับผมมาสแกนนะครับผมโดยการสแกนเนี่ยต้องสแกนค้างไว้สักนิดนึงนะครับผมถึงจะเป็นท่าไม้ตายนะครับผม หลังจากนั้นผมก็กดปุ่มตัวนี้นะครับผมเพื่อ Active ท่าไม้ตายนะครับผม อ่านะครับผมนี่เป็นท่าไม้ตาย ที่สแกนครั้งเดียวนะครับผมถ้าเราสแกนสองครั้งมันจะเป็นท่าไม้ตาย ในการพูดว่าอธิบายว่า จะมีการใช้หนังสือสองเล่มนะครับผมในการใช้ท่าไม้ตายนะครับผม อ่านะครับผมนี่จะเป็นการใช้หนังสือสแกนสองครั้งนะครับผมถ้าสามครั้งนะครับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่านะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในการ ใช้ท่าไม้ตายนะครับผมของทางคาลิเบอร์นะครับผม อ่านี่จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับผมของ DX Calibur นะครับผมก็จะเป็นตัว holder นะครับผมซึ่งตัวนี้จะมีการใช้ในการ ใช้ท่าไม้ตายลูกเล่นในการใช้ท่าไม้ตายได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งลูกเล่นนะครับผมก็เดี๋ยวจะนำไปติดตั้งกับตัวเข็มขัดนะครับผมของ Calibur นะครับผม
อ่านะครับสำหรับลูกเล่นในการใช้ท่าไม้ตายนะครับผมของ holder ตัวนี้นะครับผมก็จะใช้ดาบ คุรายามิตัวนี้นะครับผมเสียบลงไปใน holder ตัวด้านซ้ายนี้นะครับผมที่ไว้เก็บดาบนะครับผม นี่ก็จะเสียบลงไปแบบนี้นะครับผม นี่จะมีเสียงกึกกึกเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเราก็กดตัวนี้นะครับผม หลังจากนั้น เราก็ดึงดาบออกมานะครับเพื่อ confirm ท่าไม้ตายนะครับผม อ่าจะมีอีกเล่มหนึ่งนะครับครับผมเป็นท่าไม้ตายของ Calibur อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ทีนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามารีวิวตัว holder แล้วก็จะมีตัวแถมนะครับผมเป็นหนังสือแจ็คนะครับผมผู้ฆ่ายักษ์นะครับผมก็จะมาลองเล่นดูนะครับผม อ่านะครับจะมีเสียงอ่านที่แตกต่างไปจากจาคูดราก้อนนะครับผม แล้วก็แสงจะเป็นสีเขียวนะครับผมตาม หนังสือของจาคูดราเอ้ยของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะครับผม อ่านะครับผม หนังสือแจ็คนะครับผมก็ไม่ถ้าไม่มีที่เก็บนะครับผมก็สามารถเก็บที่ holder อีกข้างหนึ่งได้นะครับผมก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบ เก็บหนังสือและบุ๊กนะครับผม อ่าเมื่อเสียบลงไปก็จะมีเสียงหนังสือ เสียบลงไปด้วยอีกทีนึงนะครับผมช่องนี้ก็เหมือนกันนะครับผม อ่าแบบนี้นะครับผม ลองเก็บสองเล่มดูนะ อ่านะครับผม ฝั่งนี้เก็บได้สองเล่มนะครับผมส่วนฝั่งนี้นะครับผมสามารถเก็บได้อีกหนึ่งเล่มนะครับผมในช่องนี้นะครับผม นี่มาเนี่ย อ่านะครับผม จะมี
วันนี้นะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู ร่างต่อไปของจาคาลิเบอร์นะครับผมจาโอดราก้อนนะครับผมไปดูกันเลยครับ อ่าและนี่ครับผมก็คือ หน้าตาของจาโอดราก้อนวันเดอร์ไรบุ๊กนะครับผมซึ่งเป็น book ที่จะเป็นร่างอัปเกรดนะครับผมให้กับคาลิเบอร์นะครับผมเป็นจาโอดราก้อนนะครับผม detail นี่ถือว่าสวยงามมากเลยครับคุณผู้ชม นี่เป็นมังกรนะครับผม ตัดด้วยขอบทองนะครับผมแล้วก็มี base เป็นสีม่วงนะครับผม นี่ให้ดูรอบๆนะครับ จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวเราลองมาเล่นดูนะครับผมโดยแกะเจ้าตัวฝาฐานออกนะครับ การกดปุ่มเล่นนะครับผมก็จะมีปุ่มด้านหลังตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราลองมากดดูนะ อืม อ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ จาโอดราก้อนวันเดอร์ไรบุ๊กนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปแปลงร่างเป็นคาลิเบอร์ร่างสองกันเลยนะครับผมไปกันเลย เฮนชิน อือหือ ผมชอบจริงๆครับเสียงของจาโอดราก้อนนะครับผมมันดูอลังการ สมกับเป็นมังกรแห่งความมืดจริงๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม ในส่วนของ pop-up นะครับผมตอนกางหนังสือออกมานะครับผม นี่ ก็จะเป็นมังกรห้าหัวนะครับผม detail นี่ถือว่าสวยงามเลยนะครับผม อือหือ อย่างเท่ครับผม ต่อมาจะเป็นท่าไม้ตายของ คาลิเบอร์จาโอดราก้อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะ มาเล่นให้ดูนะครับผม ครับต่อมาจะเป็นท่าไม้ตายของคาลิเบอร์จาโอดราก้อนนะครับผมจะมีด้วยกันสองแบบนะครับผม แบบแรกเป็นการเล่นที่ตัวเข็มขัดก่อนนะครับผม โดยการพับ มา เป็นเหมือนเดิมตอนแรกนะครับผม You are over นะครับผม อย่างเท่นะครับผม ต่อมาเป็นท่าไม้ตายที่สองนะครับผม ก็เป็นการ เอา ตัวบุ๊กนะครับผมมาสแกนกับ ดาบนะครับผม อ่า ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว DX Calibur นะครับผม จาโอ Dragon Wonder Rai Book นะครับผม เดี๋ยวจะมี ฟังก์ชันพิเศษนะครับผม เล่นให้ดูนะครับผม ก็คือการสแกนหนังสือ สามเล่มนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาสแกนให้ดูนะครับผม
必殺レイド、邪悪な豆の木。必殺レイド、邪悪ドラゴン。必殺レイド、邪王ドラゴン。暗闇必殺撃、
อ่าครับผมก็จบสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการรีวิว DX ของเข็มขัดแปลงร่างคาลิเบอร์ชุดใหญ่นะครับผมก็จะเป็น รวมหนังสือสองเล่มนะครับผมสองร่างของคาลิเบอร์เข้าด้วยกันนะครับผม ก็จะมีพ่วงตัว รีวิว holder ของเข็มขัดเซเบอร์เล็กๆน้อยๆนะครับผมเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของผู้ชมนะครับผม ว่ามีลูกเล่นอะไรยังไงบ้างความคุ้มค่า ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะตัดสินเลยนะครับผมสำหรับผมถือว่าเป็นตัว ที่คุ้มค่ามากสำหรับสำหรับ DX ตัวนี้นะครับผม เสียงเอฟเฟกต์ทุกอย่างนะครับผมลงตัวอลังการนะครับผมสมเข้ากับ character ตัวละครนะครับผม ก็เป็นขนาด DX นะครับผมก็มีสำหรับ เด็กเล่นนะครับผมก็ มันติไม่ได้นะครับตัวนี้ก็ ก็หาเข็มขัดที่มันใส่ เป็นผู้ใหญ่อยู่นะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยว ยังไงก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับผมถ้าได้เข็มขัดตัว สายที่ผู้ใหญ่ใส่ได้มานะครับผม ก็สำหรับการรีวิววันนี้ก็จบลงเพียงเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ รีวิวต่อไปจะเป็นอะไรนั้นโปรดคอยติดตามนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม Channel เธอร์ทีน Toy Review นะครับผมแล้วก็ทางเรายังมี แฟนเพจนะครับผม เธอร์ทีน Toy Review นะครับผมฝากไปกดไลค์ กดติดตามได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ